คำเตือนคลิปนี้ดูตัวหนอนนะคะ ใครกลัวตัวหนอนดูคลิปนี้แล้วจะหายกลัวนะคะ หนอนคะน้าหรือหนอนผีเสื้อนะคะ สวัสดีทุกคนพามาดูต้นคะน้า ใบก็ไม่เหลือนะคะ โดนตัวหนอนกินหมด ดูตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนนี้เขาจะมากินใบคะน้าทุกปีนะ หนอนผีเสื้อนะคะนี่ เราเลี้ยงหนอนด้วยนะ เราไม่ได้ปลูกแค่ผักดูหนอนนะคะ โอ้ตายแล้วหนอนจ้าเยอะจัง ให้ดูตัวหนอนนะคะ นี่ตัวหนอนนะคะ นี่ดูกิ่งนี้นะ นี่ดูตัวหนอนนะคะ นี่สวนนี้มีทุกอย่างนะคะหนอนก็เลี้ยงนะคะหนอนตัวเล็กตัวใหญ่ก็มีนะคะ นี่แต่หนอนนี้จะกินแต่ผักคะน้านะ ผักอื่นเขาก็ไม่กินเนาะ นี่ดู ทุกต้นนะคะ ทุกต้นทุกยอดทุกใบจะไม่เหลือ ไม่เหลือเขานะ เขาไม่กินอย่างอื่นเขากินแต่คะน้านะคะ นี่มีแต่หนอนทั้งนั้นเลย ใครกลัวหนอนมาดูตรงนี้แล้วจะหายกลัวนะจ๊ะ นี่ดูนี่ เฮ้ย หนอนหนอนหนอน ดูตัวโน้นกำลังกระดึบกระดึบอยู่ไหนดู ไหนอ่ะ หายไปไหนละโอ้นู่นนี่ ดูตัวนี้กำลังกระดึบกระดึบอยู่เห็นไหม นี่ พาชมตัวหนอนวันนี้ โอ้หากินเว้ย ไม่เหลือเลยอะ ใบแก่ใบอ่อนก็ไม่เหลือเลยเนาะหนอนเนาะนี่ดูใบเหี่ยวใบแก่ มีแต่หนอนกินหมดเลย มีทุกซอกนะคะนี่ดูใบนี้ใบแก่ ต้องใบแก่ๆนี่ก็มีตัวหนอนเนาะ กินหมดดูตัวนี้ก็เหลืออยู่ โอ้ ใครกลัวหนอนมาดูคลิปนี้นะจ๊ะ เราจะหายกลัว ดูนี่ ดูหนอน ดูหนอนกินต้นคะน้ากันนะจ๊ะ เราเลี้ยงด้วยเนาะ เราไม่ทำลายเขานะ โอ้ยดูตัวหนอนเพลินน้ำล้น คลิปตัวหนอนจบแค่นี้เนาะ คลิปตัวหนอนนะจ๊ะ ให้จบไปตรงตัวนี้ดีกว่า โอเค เจอกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร สวัสดีจ้า